ช้าไหม สวัสดีค่ะ โอ้ยดีขึ้นดีขึ้น เมื่อกี้มันช้าทุกคน ครูก็เลยกดปิดไปก่อนนะ วันนี้จะมาพูดนะคะ สั้นๆ เปลี่ยนความเศร้าเป็นตังเข้ารัวๆ ทำยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านมานะคะ อ่ะ วันนี้มีทริคดีๆง่ายๆ อาจจะสั้นๆนะคะ ว่าครูไม่พูดยาว วันนี้เที่ยวยังไงให้ได้ตังค์ด้วยนะคะ คุณอยากมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ไหม อยากมีไลฟ์สไตล์เหมือนครูไหม อยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากจะอยู่ที่บ้าน อยากจะอ่านหนังสือ อยากจะกินอะไรนะคะ ก็สามารถได้ทำทั้งนั้น ทำไมครูถึงทำแบบนี้ได้นะคะ วันนี้ครูมีทริคดีๆมาบอกว่าเปลี่ยน ความเศร้าเป็นตังเข้าได้ยังไง หลายคนจิตตกอยู่ใช่ไหม ตอนนี้จิตตกไหมทุกคน มันมีหลายเรื่องหลายราวมากที่จะทำให้เราเนี่ยจิตตกแบบแล้วก็รู้สึกเฟล รู้สึกไม่อยากทำอะไร พลังตกห่อไหล อยากอยู่เฉยๆ แม้กระทั่งถึงขั้นว่าซึมเศร้า อยากจะทำร้ายตัวเอง อยากจะ ทำอะไรที่มันไม่ดีอะนะคะ เข้าใจ ครูเข้าใจ เพราะครูเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อน ครูถึงได้ ไลฟ์มาบอกทุกคนนะวันนี้ ซึ่งมันมีลูกศิษย์ที่มาถามครูเยอะมากครู เยอะที่สุดก็คือการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนะคะ แต่เคล็ดลับมันก็คือทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่า การที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ย การที่เราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ มันก็คือการควบคุมชีวิตของตัวเองได้นั่นเอง แต่มันทำยาก หลายคนก็บอกว่ามันทำยากอะครู คนเราอะจะไปควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ตลอดเวลาได้ยังไง แม้แต่เวลาเราหลับ เราฝันเรายังจิตตก เรายังฝันถึงเรื่องร้ายๆหรือเรื่องอดีต หรือว่าใครมาทำร้ายเรา หรือว่า ชีวิตมันแย่ได้ยังไง โทษตัวเอง อะไรแบบเนี้ยนะคะ ครูบอกได้เลยว่า มันมีวิธีที่ต้องฝึก และมันไม่ใช่วิธีที่ยากด้วย มันเป็นวิธีที่ง่ายแล้วทุกคนมองข้าม วิธีนั้นก็คือ การนั่งนิ่งๆ แล้วก็ใช้ความคิดอยู่กับตัวเองห้ามอะไรรบกวน เป็นระยะเวลา 17 วินาทีขึ้นไปค่ะ อันนี้เป็นกฎของมหาเศรษฐีหรือคนสำเร็จทั่วโลกเขาใช้กัน แม้กระทั่งเมืองนอก และก็เมืองไทยนะคะ นั่งนิ่งๆ คุณลองทำก่อน หาที่สงบ นิ่งๆ หรือแบบตรงที่ครูอยู่ก็ได้ โดยที่ไม่มีคนใครรบกวนนะคะ แล้วก็นั่งหลับตา ให้ถึง 17 วินาทีหรือมากกว่านั้น ให้นึก ภาพที่คุณต้องการเท่านั้น ทำให้ได้ 17 วิขึ้นไป ง่ายๆแค่นี้เอง แต่ทุกคนอาจจะเฮ้ยมันง่ายเกินไป มันไม่น่าเชื่อ มันง่ายเกินไปหรือเปล่า หรือไม่จะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือมันรู้สึกเพ้อเจ้อหรือเปล่า มันง่ายเกินไปจนคุณมองข้าม คุณก็เลยไม่อยากจะทำมัน เข้าใจหรือยังคะ ปกติคนเราจะคิดว่าเวลาคนเราจะสำเร็จมันต้อง ขยัน มันต้องขยันนะ หรือว่ามันต้องทำงานหนักนะ ถ้าอยากรวยก็ต้องทำงานเพิ่มสิ ก็ต้องมีงาน1งาน2งาน3เข้ามาเพิ่มสิ ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ ในความจริงแล้วคุณต้องมีไลฟ์สไตล์ของคุณก่อน ไม่ว่าตอนเนี้ยคุณจะขยันแค่ไหน หรือคุณจะมีเงินเยอะ แต่ถ้าคุณเหนื่อย คุณไม่มีเวลาพักผ่อน คุณไม่มีเวลาใช้เงิน คุณไม่มีเวลา มีชีวิตเป็นของตัวเองเลย นั่นไม่ได้ถือว่าคุณมีชีวิต หรือว่าคุณรวย หรือคุณมีความสุขนะคะ แต่คนที่เขามีความสุขจริงๆ เขาจะมีเวลา 1 ดูแลตัวเอง 2 มีเวลาใช้เงิน 3 มีเวลาเที่ยว มีเวลาออกกำลังกาย มีเวลาดูแลคนที่ตัวเองรัก และมีเวลาอยู่กับคนที่ตัวเองรัก แล้วดูแลตัวเองได้ นั่นคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็รวยแบบแท้จริง แต่ถ้าเราเหนื่อย เราทำงานเป็น10อย่างเลย เราไม่มีเวลาเลย เราต้องคุมลูกน้อง เราต้อง ปวดหัวกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโรงงาน เราต้องบริหารนู่นบริหารนี่ไปนู่นไปนี่ตลอด โดยที่เราไม่ได้มีความสุข เรามานั่งเรารู้สึกเหนื่อย แล้วเราถามตัวเองว่า เฮ้ย เราเป็น CEO จริงหรือเปล่า เฮ้ย เราประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า เฮ้ย นี่เราเป็นหัวหน้าจริงๆเหรอ นี่เราเป็นเจ้าของบริษัทจริงๆเหรอ แล้วทำไมชีวิตเรามันถึงว่า มันถึงเหนื่อย หรือมันถึงไม่ได้ใช้ มันถึงไม่ได้รวยแล้วไม่เห็นจะมีเวลาเลย รวยแล้วไม่เห็นจะได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเลยคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเงินเลย ถึงแม้ว่าคุณจะ เจอปัญหาอะไรก็ตาม คุณต้องบอกไลฟ์สไตล์ตัวเองขึ้นมาก่อนอันดับแรก คุณอยากมีชีวิตแบบไหน คุณอยากไปไหนบ้าง บอกมันให้ได้ก่อน คุณไม่กล้าบอกตัวเอง เพราะว่าคุณไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ ถูกไหม แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราต้องบอกสิ่งนี้สิ่งเดียวให้ได้ก่อน มันเหมือนกับว่าเวลาคุณจะเดินทางไปกรุงเทพ คุณจะเดินทางไปภูเก็ต คุณจะเดินทางไปเชียงใหม่ คุณจะไปบอกเครื่องบินขายตั๋วเครื่องบินไหม แล้วคุณจะบอกว่าคุณจะไปเชียงใหม่ไหม คุณจะไปเที่ยวที่นี่ คุณจะใส่รายละเอียด แล้วคุณก็ต้องจองโรงแรม ถูกไหม ชีวิตมันก็เหมือนกัน เวลาคุณจะเอาอะไร ให้คุณบอกคุณจองตั๋วว่าคุณจะไปที่นี่ แล้วคุณจะพักโรงแรม โรงแรมแบบไหน คุณจะไปกินข้าวที่ไหน ตอนแรกคุณจะไปเที่ยวที่ไหน คุณจะแวะที่ไหนบ้าง ชีวิตมันก็คล้ายๆกับเวลาที่คุณไปเที่ยว แต่ตอนนี้เหมือนคุณใช้ชีวิตแบบ คุณเดินไปบอก ตรงที่ขายตั๋วเครื่องบินบอก ไปไหนก็ได้ เอาที่แบบ ไปไหนก็ได้ เอาที่แบบฉันชอบอ่ะ ฉันอยากจะนั่งชิวๆอ่ะ เอาแบบไปไหนก็ได้ เวลาคุณไปบอกคนขายตั๋วแบบเนี้ย เขาจะรู้เรื่องไหมคะ เขาจะรู้ไหมว่าคุณต้องการอะไร เหมือนกัน เวลาคุณบอกตัวเองเนี่ย คุณบอกว่าคุณต้องการอะไร คุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร เหมือนที่เราไปเที่ยวนั่นแหละเราบอกว่าจะไปเชียงใหม่นะจะไปแวะกินข้าวที่นี่นะจะขับรถเล่นพรุ่งนี้จะไปยังไงพักโรงแรมไหนนอนที่ไหนจะมีสระว่ายน้ำไหมมีอ่างอาบน้ำมีอะไรไหม ชีวิตของเราเราก็ต้องใส่รายละเอียดมันลงไปค่ะอยากมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ฉันอยากมีเงินเข้าสักเดือนละ1 ล้านนะโดยที่ฉันไม่ต้องทำงานเยอะ ฉันจะนั่งคิดโดยที่ใช้สมองทำงานขายของอะไรบ้างที่มันขายแล้วมันได้เงินเยอะขนาดนั้น เราต้องศึกษาหาวิธีไม่ใช่คิดว่าทำงานแล้วก็ได้เงินขึ้นมาแค่เท่าเดียวหรือ2เท่า <coughs> ถ้าคุณคิดแบบคนที่ทำงานได้เงินแค่เท่าเดียวหรือ2เท่าสมองมันจะคิดอีกแบบนึงมันบอกว่าเอ้ยไปทำงานประจำเพิ่มเอ้ยไปทำรายได้เสริมเพิ่มแต่ถ้าคุณคิดบอกว่าคุณจะทำงานให้มันได้10เท่าขึ้นไปสมองคุณจะเริ่มประมวลผลใหม่ค่ะ มันจะเริ่มประมวลผลใหม่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้เงินเดือนละล้านสมองคุณจะเริ่มเปลี่ยนปฏิกิริยาความคิดใหม่ เห็นไหมคะมันเริ่มจากความคิด แต่คุณบอกว่า ฉันจะทำยังไงนะฉันได้เงินเดือนตอนนี้ฉันเงินเดือน 15,000 ฉันอยากได้อีกสักเท่านึงให้มันเป็น 30,000 สมองคุณจะคิดอีกแบบนึงคุณจะหารายได้เสริมแล้วคุณจะเหนื่อยเพิ่ม แต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าฉันจะทำยังไงให้รายได้ฉัน10เท่าถ้าตอนนี้คุณได้ 15,000 10เท่าก็คือ 150,000 สมองคุณจะคิดมันจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่คุณเข้าใจหรือยังคะคุณเข้าใจสิ่งที่ครูพูดยัง ถ้าบอกว่าฉันจะเอา10เท่าให้ได้ ภายใน3เดือนนี้ เราจะเริ่มหาข้อมูลหาเหตุผลแล้วเราจะเริ่มโปรแกรมตัวเองใหม่แล้ววิธีที่มันจะได้10เท่ามันจะตามมาแบบง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องไป คิดว่าตัวเองจะต้องไปทำงานล่วงเวลาหรือว่าไม่ต้องไปเหนื่อยเพิ่มเอาสมองของเราเนี่ยไปศึกษาหาข้อมูล เหมือนปรัชญาของประเทศไหนเนี่ยที่เขาบอกว่า ถ้าเราจะตัดต้นไม้ เขาจะใช้เวลา3ชั่วโมงหรือเวลาทั้งวันในการลับคมมีด เช่นเดียวกัน เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาข้อมูล ในการอัพความคิดในการทำให้ตัวเองมีความสุขและสบายใจเราใช้พลังส่วนใหญ่โฟกัสที่ตรงนั้น และการหาเงิน10เท่ามันจะเกิดไอเดียขึ้นในหัวสมองเราเองค่ะ ถ้าเราโฟกัสว่า1เท่าสมองเราไปคิดบอกว่าฉันจะต้องหาเงินเพิ่ม พอคุณคิดว่าคุณจะหาเงินเพิ่ม คุณจะทำงานล่วงเวลาคุณก็จะโทรหาคนนั้นคนนี้ที่เฮ้ยมีอะไรให้ทำอีกไหม เฮ้ยเนี่ยฉันว่างนะฉันเลิกงานฉันว่างประมาณ3ชั่วโมงมีอะไรให้มาให้ฉันขายไหมล่ะแบ่งกำไรให้ฉันบ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็จะเหนื่อยเพิ่มถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้คิดเป็น10เท่าไปเลยค่ะให้คุณคิดเป็น10เท่าไปเลยว่าคุณจะทำมันได้ยังไง10เท่าคุณจะประมวลผลใหม่และไอเดียคุณจะเกิด และคุณจะขายของชิ้นใหญ่ๆได้เพราะศักยภาพคุณมันคือการ take action สมองของคุณให้มัน10เท่าไม่ใช่แค่1เท่าหรือ2เท่า เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจงโฟกัสหรือใช้พลังทั้งหมดในการลับคมมีด เช่น เอาตัวเองไปอยู่ในที่สบายใจ ออกจากคน toxic people ก็คือคนคิดลบพูดลบ แล้วก็เป็น loser เอาตัวเองออกจากคนพวกนี้ คำติฉิน นินทา หรือว่าเมาส์มอย เรื่องของคนอื่นนะคะ เอาตัวเองออกไปจากคนพวกนี้ก่อน แล้วชีวิตของคุณมันจะสบายมาก อย่าไปคิดว่าเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวมันเป็นเรื่องที่ผิด ไม่ใช่ อย่าไปคิดว่าตัวเองเหงานะคะ ถ้าคุณไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วคุณรู้สึกสบายใจ ก็ให้คุณออกไปไหนมาไหนคนเดียวเลยค่ะ ให้คุณทำสิ่งนั้นคนเดียว คุณไม่ต้องรู้สึกว่าคุณจะไม่มีเพื่อน หรือคุณจะไม่มีใครเลยที่อยู่ในชีวิตคุณ คุณมีค่ะ ถ้าคุณรักตัวเองได้มากพอชีวิตคุณจะอยากอยู่แต่กับตัวเอง เพราะคุณรักตัวเอง คุณอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสบายใจ อยู่ในที่ที่มัน เฮ้ย อยู่แล้วแบบมีความสุขอะเวลาหลับตาลงลมพัด คุณจะรู้สึกแบบขนลุก ขนลุกแล้วรู้สึกน้ำตาจะไหล ทำไมชีวิตมันมีค่าขนาดนี้ คุณลองทำดูมันมีความสุขมากกว่าเราที่ไปนั่งเมาท์มอยนินทาหรือว่าพูดแต่เรื่องของคนอื่น มันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น พอเรากลับมาเราก็รู้สึกผิดกับตัวเองอยู่ดี ที่เราไปพูดเรื่องของคนอื่น คุณรู้ไหมคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องคนอื่นไม่ดี แม้เขาจะทำเราจริงๆก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราตอกย้ำว่าเราคู่ควรกับเรื่องแบบนั้น สิ่งที่เราพูดถึงคนอื่น นินทาหรือว่าพูดถึงว่าเขาทำร้ายเรายังไง มันเป็นการตอกย้ำว่าคุณคู่ควรกับเรื่องพวกนั้นค่ะ แล้วเรื่องพวกนั้นจะไม่หายออกจากชีวิตคุณ แล้วมันจะเลวร้ายลงเรื่อยๆ แต่ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีค่า แล้วคุณตอกย้ำกับตัวเองทุกวันว่า ฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่ง ฉันหล่อ ฉันฉลาด ฉันหาเงินได้เยอะ สมองฉันมีแต่จีเนียส ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนน่ารัก ฉันเป็นที่รัก ถ้าคุณตอกย้ำกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน แม้กระทั่งตอนหลับตอนตื่น หรือแม้กระทั่งเวลาคุณไปไหนคุณขับรถ คุณมีสติอยู่แต่โฟกัสแต่กับคำนี้ วันหนึ่งคุณจะเชื่อตัวเอง และวันหนึ่งคุณจะเป็นแบบที่คุณพูดจริงๆ มันง่าย เวลาที่เราโทรไปแล้วก็ปรึกษาเพื่อน หรือก็ปรึกษาใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าแม่ทำไมเขาทำกับหนูแบบเนี้ย เฮ้ยมึงทำไมมันทำกับกูแบบนี้อีกแล้ววะ เนี่ยชีวิตกูมันเนี่ย เขาก็จะพูดแบบเหมือนเดิมๆอ่ะ พูดขึ้นมาเหมือน เออมึงก็แบบนั่นแหละอย่าไปใส่ใจอะไรเลย เขาก็ได้แค่แบบว่าให้กำลังใจเราในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าเราหายไหมคะ ไม่ เราไม่หายนะ แดดมันไล่กูละ เราไม่หายนะคะ ปัญหานั้นมันไม่ได้หายไป จนกว่าเราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนความคิด แล้วเราจะเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่ต้องตอกย้ำตัวเอง หยุดพูดเรื่องลบๆ หรือเรื่องที่คุณเคยผ่านมาในชีวิต คุณเคยอกหัก ใครเคยทำร้ายคุณมากแค่ไหน หยุด เพราะมันเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เราคู่ควรที่ผ่านมา คุณอย่าไปโทษใครเลย คุณเป็นคนดึงเขาเข้ามาในชีวิตเองนะคะ อย่าโทษใคร ให้โทษตัวเองนะ โอเคไหม สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ครูแอมมี่เอง แล้วมันเห็นไหม เวลาที่เราเศร้า เวลาที่เราจิตตกแบบเนี้ย เราเศร้า เราไม่มีทางหาเงินได้หรอกค่ะ เงินที่มีมันก็หายไปด้วย มันจะมีแต่เรื่องที่คุณต้องใช้จ่าย ถ้าสมมติว่าพลังงานคุณตก นะคะ มันจะมีถึงคุณจะมีเงิน มันจะมีแต่ต้องใช้เพื่อที่จะคลายเครียดของตัวเองอะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเศร้าอยู่ คุณยืดอกนะคะ คุณยืดอก คุณอัพพลังของตัวเองขึ้นมา พออัพพลังของตัวเองขึ้นมา คุณจะต้องอาบน้ำแต่งตัวให้มันสวยที่สุด วันนี้คงไม่แต่งหน้านะคะ อาจจะหน้าสด หน้าสดก็เอาอยู่นะคะ ครูแอมมี่นี่ ใครที่อยากหน้าสดและสวยแบบนี้นะคะ ให้ใช้สกินแคร์ของครูแอมมี่นะคะ มีสบู่ มีเซรั่มแล้วก็กันแดดนะ เห็นไหม ยกระดับใจของตัวเองขึ้นมา ไปแต่งตัวสวยนะคะ สวยที่สุดหล่อที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ในวันนั้น และออกไป ที่ที่สบายใจ นั่งคาเฟ่หรือไปนั่งล็อบบี้โรงแรม ไปนั่งในที่รู้สึกว่าตัวเองรวย แบบเนี้ย คุณอย่าไปคิดเลยว่าเงินเล็กๆน้อยๆที่คุณจะจ่ายหรือค่ากาแฟอะไรไปหรือสถานที่ที่คุณสบายใจ มันมีค่ามหาศาล ถ้าไอเดียคุณเกิด คุณอาจจะปิ๊งไอเดียที่ทำเงินล้านหรือว่าปิ๊งไอเดียโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนั้น ดีกว่าคุณไปนั่งเครียด โอเคไหมคะ ให้ทำแบบนี้ยกระดับใจตัวเองขึ้น ไปแต่งหน้าแต่งตัวอะไรให้มันสวยครบเซตเลย หายใจเข้าลึกๆ นั่งจินตนาการ และหยุดคำพูดแย่ๆกับตัวเอง หยุดสต็อปมันไว้ตรงนั้น แล้วก็เวลาใครติฉินนินทาพูดมาเมาๆอะไรตัดวงจรมันออก ถ้าคุณอยากเป็นคนมีศักยภาพ สูงสุดในชีวิต แล้วเวลาคุณดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าแบบ คุณจะไม่แม้แต่อยากจะแบบ พูดหรือทำอะไรออกจากปากคุณไม่ดีเลย เพราะทุกอย่างที่คุณพูดมันจะเป็นจริง คุณรู้เลยว่าเวลาสิ่งที่คุณพูดอะไรมันจะเป็นจริงทั้งหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะกลัวมาก ความคิดเหมือนกัน เวลาเราคิดอะไรแล้วมันเป็นจริงอ่ะ เฮ้ยแม่งเราจะระวังความคิดตัวเองมากเลย แม้กระทั่งเราไปคิดร้ายกับคนอื่นอะ เรื่องนั้นมันเข้าตัวเองเว้ย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาจิตตกง่ายๆมาก ทำเหมือนที่ครูทำ ทำเหมือนที่ครูบอก มันง่ายจนคุณมองข้ามมันไปอ่ะ จนคุณแบบเฮ้ยจริงเหรอ ชีวิตมันก็ง่ายแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเราคิดให้มันง่ายๆ อันดับแรกไปบอกไลฟ์สไตล์ตัวเองก่อน ไปบอกว่าจะเอาอะไรก่อน ชีวิตอะไรก่อน และเทคนิคก็คือห้ามคิด2เท่าให้คิดเป็น10เท่าขึ้นไป นะ อย่าไปคิดแค่1เท่า2เท่า เพราะมันจะเหนื่อยมากกว่าเดิม แต่ถ้าคิด10เท่า คนเรามันจะหาวิธีมาทุ่นแรงตัวเอง อะไรที่ไม่จำเป็นคุณจะให้คนอื่นทำให้ นะอะไรที่มันจำเป็นอย่างเช่นการออกหน้ากล้องการขาย มันเป็นหน้าที่ของคุณคุณต้องไปศึกษาเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องอันอื่นที่คุณไม่ถนัดทำโปรเจกต์หรือว่า อะไรเกี่ยวกับงานคุณอ่ะคุณไม่ถนัดคุณไม่ต้องไปศึกษาอะไรให้มันเยอะ คุณแค่ให้คนอื่นทำให้ ให้คนอื่นซ้อมให้ให้คุณทำให้ สิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งที่คุณจะต้องเจ๋งสิ่งที่คุณจะต้องทำและคุณปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้ก็คือการขายและคุณออกหน้ากล้อง คุณสามารถเสกให้คนโอนเงินกลางอากาศได้แต่คุณจะไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นนั่งเป็นแอดมินตอบทั้งวันทั้งคืน คุณจ้างเขาทำในสิ่งที่คุณจะต้องเอาสมองของคุณอะ ไปโฟกัสเรื่องที่มันมีความสุขไปอัพพลังตัวเองในทุกๆวันคุณจะต้องไปเที่ยวคุณจะต้องไปนั่ง เอาชีวิตออกจากคนคิดลบก่อนอันดับแรก แล้วเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันสบายใจก่อน นะคะ อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับ เรื่องอดีตเลยมันผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนะคะหรือว่าตอนเช้าของวันนี้มันก็ผ่านมาแล้วอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับมัน นะคะ โอเคไหมทุกคนโอเคไหม สวัสดีคุณบอยคุณเจคด้วยนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้โอ้โหพลังวันนี้ powerful พลังมาเต็ม นะเอาไปใช้นะคะเอาไปใช้เทคนิคนี้ความสุขเวลามันเกิดขึ้นอะยังไงเงินมันก็ตามมามันหนีกันไม่พ้นนะคะความสุขกับเงินมันเป็นของคู่กันถ้าเรามีความทุกข์อะไรมันก็หายไปจากชีวิตเราทั้งนั้นแต่ถ้าเรามีความสุขทุกอย่างมันจะถาโถมเข้ามาในชีวิตแบบ เราจะลืมไปเลยว่าเงินในบัญชีเราเท่าไหร่ละ เราจะไม่สนใจเลยว่าเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่เราจะอยากแค่ออกมาทำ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 แล้วก็มีความสุขมีความสุขมีความสุข แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันคือให้นะคะมีแต่ให้ โอเคไหมวันนี้มันแดดจะไล่ครูแล้วล่ะนะครูจะต้องไปแล้วมันจะไล่ครูแล้วครูก็จะขยับหน้ามาเรื่อยๆเห็นไหมทุกคน นะคะ ถ้าใครที่พูดไม่เก่งไม่กล้าออกหน้ากล้องนะคะครูมีคอร์สสอนชื่อ สอนพูดหน้ากล้องนะคะสอน นักธุรกิจพูดหน้ากล้องคนทำงานประจำพูดหน้ากล้อง เจ้าของกิจการที่ไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องนะคะเสริมความมั่นใจไปเรียนคอร์สพูดหน้ากล้องของครูได้นะคะราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 15,500 บาทนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5,555 บาทนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ราคานี้นะคะ Early Bird ใครก็ติดต่อทีมงานครูไปได้นะกดโปรไฟล์แล้วก็จิ้มลิงก์ไปทักไลน์แอดครูไปเลยนะ @kruammy @ครูแอมมี่นะคะวันนี้ครูไปแล้วขอให้ทุกคนมีพลังนะคะแล้วก็ออกหน้ากล้องเยอะๆนะทุกคนมันจะได้ทุกอย่างจะได้เปิดการมองเห็นเมื่อเราดังเราขายอะไรก็ได้จำไว้นะคะขายตัวเองให้ได้ก่อนวันนี้ครูแอมมี่ไปแล้วนะบ๊ายบายขอให้มีความสุขนะคะครูแอมมี่เชียร์ค่ะ